ทีนี้มาดูในภาพของการทำงานของรัฐบาลที่เมื่อวานนี้เรารายงานไปใช่ไหมว่าสวนดุสิตโพลเนี่ยมหาวิทยาลัย เอ่อ ราชภัฏสวนดุสิตเนี่ยเขาไปทำโพลสำรวจความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา น้ำท่วมนโยบายการป้องกันน้ำท่วมของรัฐบาลปรากฏว่าสอบตกทุกข้อเลยนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกโอ้ไม่พอใจเลยไม่ ไม่โอเคกับสิ่งที่รัฐบาลทำหรือรัฐบาลวางแผนเอาไว้นะ เมื่อวานนี้เนี่ยนะโอ้นี่นี่ถือว่าทำงานแล้วนะคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะ คนไปแซวพี่เขาว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ไอ้ทรัพย์นะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะห่วงแต่นายกเนี่ย นะเออเพราะว่าคุณจิรายุเนี่ยเป็นเป็นที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์ใช่ไหมของนายกรัฐมนตรีนี่เขายังไม่ตั้งโฆษกนะ
ค่ะ ค่ะ
เออยังไม่ตั้งโฆษกรัฐบาลใช่ไหม
ค่ะ
เออคุณจิราจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยนะครับก็ออกมา พูดถึงเอ่อ ผลโพลนะ ผลโพลที่ออกมาว่าประชาชนเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาล นายจิรายุก็บอกว่าผมเนี่ยเคยลงพื้นที่น้ำท่วมและภัยพิบัติต่างๆถือว่าสถานการณ์นี้เนี่ย จริงๆแล้วรัฐบาลตั้งตัวติดได้เร็วนะการตั้งศูนย์ต่างๆก็เร็วแต่ก็ยอมรับคำแนะนำและติชมที่ผ่านมานายกทำงานตลอดเวลานะครับสถานการณ์ก็คลี่คลายเมื่อน้ำพัดมาแล้วทำให้เสียหายต่อไปนี้จะทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้เกิด นักข่าวถามต่อว่าผลโพลออกมาแบบนี้นายกทราบหรือไม่นะ นายจิรายุก็บอกก็คงทราบ ทั้งนี้ช่วงที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยนะคุณจิรายุก็ขอความเห็นใจนะโอ้โห นายกยังทำงานไม่ถึงสิบวันเลยนะน้ำก็ท่วมเนี่ยขอเวลาอีกสักนิดนึงนะแต่คิดว่านายกมีความตั้งใจล้นเลยนะเอ่อคงไม่เสียกำลังใจหรอกว่าคนที่เข้ามาเป็นนักการเมืองเนี่ยก็ ก็ ต้องรับได้นะรับได้หรอกกับการโดนตำหนิโดนวิจารณ์โดนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เอ่อพูดถึงเอ่อที่การทำงานของศูนย์นะที่นายกก็สั่งการไปนะครับศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือว่าสปชเนี่ยได้สั่งการไปที่ผู้ว่าเชียงรายแล้วนะครับให้กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมเข้าไปเคลียร์พื้นทงพื้นที่อะไรต่างๆนะสรุปว่า ขอเวลาหน่อยโหนะ ถือว่านี่ถือว่าเร็วแล้วนะเนี่ยคุณนันทิยาคุณผู้ชม นายกมาทำงานได้สิบวันเนี่ยแล้วเกิดน้ำท่วมเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะพี่นะ น้ำมันท่วมอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะ
อือฮึ
จำได้ไหมตอนเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังไปผัดข้าวที่ไม่เปิดแก๊สอ่ะ
อืม
เออ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นสิบวันแล้วน้ำเพิ่งท่วมไม่ใช่นะ อืม
ค่ะ แต่อาจจะนับ สิบ วัน เพราะว่าเริ่มจากวันแถลงนโยบาย ใช่ไหม แล้วจริง
เออ
ๆ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไร อาจจะยังไม่ได้เต็มที่มาก เพราะว่ากังวลเรื่องกฎหมาย
อา
เออ แต่จริง ๆ แล้วก็สามารถทำได้
ก็เพราะไปกังวลนี่แหละ
เออ ด้วยความกังวลก็เลยทำให้เริ่มต้น
ก็เพราะไปกังวลเนี่ยคนเลยรู้สึกว่าช้า
เริ่มต้นช้า ใช่ ๆ
อืม
เริ่มต้นช้าเนี่ยนะคะ แต่ก็ อะ ให้แสดงฝีมือกันให้เต็มที่ค่ะ ตอนนี้ยังมีเวลา
อา
ลองดูซิว่าจะแสดงฝีมือกันให้เต็มที่แค่ไหน คือจะมาอ้างเรื่องเวลาไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่านี่ก็รับตำแหน่งมา
อาๆ
แล้วตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉิน เอาจริง ๆ เรื่องเวลาไม่น่าจะเป็นข้อแก้ตัวด้วยซ้ำไปเนาะ เพราะว่าการเข้ามารับตำแหน่งเนี้ยแปลว่าพร้อมในทุก
อืม
ๆ วินาที
อืม
วินาทีแรกที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ จะมาอ้างว่า โทษทีนะ พอดีเพิ่งจะเข้ามาได้ สิบ วันเองอะ ก็เลยไม่ได้เต็มที่
เออ
ไม่ได้ ไม่ได้
ขอ ขอเรียนรู้งานก่อน
นี่มันประเทศชาติ
ขอเรียนรู้งานก่อนสัก
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นี่มันประเทศชาติ
นี่คุณดูนี่คุณดูบิ๊กแจ๊สเห็นไหม เมื่อวานที่เราอ่านไปนะ บิ๊กแจ๊สพอชนะเลือกตั้งปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
บิ๊กแจ๊สบอกเลย พรุ่งนี้ทำงานเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้ำจะมาแล้ว
มันต้องทำเลย
น้ำเหนือจะมาแล้ว ต้องแบบนี้
คือถ้าเป็นพนักงานบริษัทเราเข้าใจได้เนาะ
เออ
เนี่ยมันมีช่วง Probation สาม
เออ
เดือน มีเวลาให้ได้เรียนรู้งาน สาม เดือน แล้วส่วนผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่านี่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่มีเวลาในการจะมา
เออ
Probation สาม เดือน แม้แต่สาม
เออ
วันก็ไม่ ไม่น่า แล้วยิ่ง แต่ว่าเป็น แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบ คือถ้าจะมองว่าเป็นโอกาสก็ได้ เพราะว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะได้แสดงฝีมืออย่าง
อืม
สุดฝีมือที่จะได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้แต่ก็
อืม
เอ่อ ผ่านไปแล้วช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงแรกก็ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกแบบนี้ ต้องเรียกศรัทธากลับคืนมา แต่เรียกได้ไม่ได้ ไม่มีใครทราบได้ค่ะนะคะ
อืม ครับ
ก็ต้องอยู่ที่นายกและทีมงานล่ะ เอ่อ ทีนี้มาดูวันนี้จะมีการประชุมครม.นะคะ วันนี้วันอังคาร ทางกระทรวงมหาดไทยก็จะมีการเสนอครม.นะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลบอกถ้าเป็นไปได้นะคะ วันนี้จะเสนอเรื่องของการยกเว้นการเก็บค่าไฟและก็ค่าน้ำในเดือนกันยายน ให้กับผู้ที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างที่ดำเนินการเรื่องของค่าไฟถ้ามีความผิดพลาดออกบิลไปแล้ว คุณอนุทินบอกไม่ต้องจ่าย แต่อันนี้หวังใจว่าคุณอนุทินจะสื่อสารเรื่องนี้ไปยังการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า
เออ ๆ
บางทีแบบรัฐมนตรีบอกว่าถ้าบิลออกมาแล้วไม่ต้องจ่าย แต่การไฟฟ้าบอกพูดปากเปล่าแบบนี้ไม่ได้ ต้องมีการสั่งการ ถ้าการสั่งการยังไปไม่ถึง
อืม
แล้วชาวบ้านไม่จ่าย ไปตัดไฟเขาไม่ได้นะ
เออ เพราะว่า เพราะว่าไฟฟ้า
<chuckles>
ยิ่งไฟฟ้าภูมิภาคอะเนี่ย เขาจะมี เขาเรียกอะไร ลูกช่วงอะ outsource อะ บริษัท บริษัทใช่ไหม
ค่ะ
เออ บริษัทที่มา
ค่ะ
มารับงานจากกัน แล้วบริษัทพวกเนี้ยเขาก็ไม่ ไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะ เขาถือว่าเขามาทำตามหน้าที่นะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวชาวบ้านบอก "เฮ้ย คุณจะมาตัดได้ยังไง รัฐมนตรีมหาดไทยเขาสั่งมาไม่ให้ตัด" อันนี้ผมไม่ทราบครับพี่ครับ บริษัทให้ผมมาตัดครับ
เออ
<chuckles> ยุ่งเลยนะ
เออ อันเนี้ยยุ่งเลย
ต้องต้อง ต้องอันนี้
ค่ะ
เออ
หวังว่าข้อสั่งการจะไปอย่างรวดเร็ว
คือนโยบายเนี่ยดีแล้วนะแต่ว่าแต่ทางปฏิบัติเนี่ยมันต้องให้มีผลนะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คุณอนุทินก็บอกว่าหากมีความลำบากเรื่องการจ่ายค่าไฟในเดือนก่อนๆ ก็ให้แจ้งความจำนงในการขอผ่อนค่าไฟ แจ้งที่ไหนคะ รัฐมนตรีบอกด้วย
เออ
<chuckles> บอกด้วยนะ บอกด้วยนะ รัฐมนตรีบอกว่าให้แจ้งความจำนงในการขอผ่อนค่าไฟได้ และจะไม่มีการตัดไฟ หรือยกเลิกการให้บริการทั้งไฟและน้ำในพื้นที่ประสบภัยเป็นอันขาด ผ่อนได้ที่ไหน หวังว่าวันนี้จะมีรายละเอียดนะคะ ประชาชนจะได้เออสบายใจได้ว่า
อืม
เออ อะ อย่างน้อยก็รัฐบาลนะ รู้ รับรู้ความห่วง รับรู้ความเดือดร้อน สั่งการเรียบร้อยเราจะได้
อืม
จะได้แบบแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่บอก เอ้ย เราขอผ่อนค่าไฟ อย่างเงี้ยนะคะ
อา หรือหรือนี่นะ
อ่า
ท่านรัฐมนตรีอนุทินนะ สั่งการไปยังการไฟฟ้าภูมิภาคเลยนะ ที่เชียงรายอะนะ
ค่ะ
คือชาวบ้านตอนเนี้ย เอา เอาตรง ๆ อย่างที่แม่สายเนี่ย วัน ๆ หนึ่งนะ ก็คงหมดเรี่ยวหมดแรงไปกับการเอาโคลนออกจากบ้านตัวเองอะ
ใช่
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหม
เราต้องใช้น้ำมหาศาลเนาะ น้ำมหาศาลเนาะ
สั่งการไปที่การไฟฟ้าภูมิภาคอะ ไปตั้งซุ้ม ตั้งบูทออกหน่วย คือไปช่วยชาวบ้านด้วย เอารวบรวมสิ่งของอะไรก็ว่า ว่ากันไปเป็น ซี เอส อาร์ ของหน่วยงานไป แล้วก็ไปตั้งศูนย์บริการ ไอ้อย่างที่ท่านว่า อ้าว ใครมีปัญหาจะผ่อนผันเรื่องค่าฟงค่าไฟมาที่ตรงนี้ ๆ ๆ ชาวบ้านไม่ต้องเข้าไปที่อำเภอไง ใช่ไหม
อืม
เออนะ
อืม
เนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องไปปลูกป่าก็ได้ ไม่ต้องไป ซี เอส อาร์ แบบไปปลูกป่าแล้วถ่าย มาแบบนี้เลยนะ ติ มีอะไรติดไม้ติดมือไปช่วยชาวบ้านเขาก็จะระดมอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มาตั้งหน่วยเลย บอก อ้าว ใครมีปัญหานะ อ่า ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้งไฟฟ้าอะไรก็ว่าไป อย่างเงี้ยนะ คือ คือบางทีฝ่ายบริหารมันต้องคิด คิดในสถานการณ์พิเศษอะ อันนี้เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปอะไรท่านนะ ก็เสนอบอก เออ แบบนี้เลยทีเดียว อย่าให้ชาวบ้านเขาต้อง โอ้โฮ ทิ้งบ้านไปเลยนะ มันลำบากอยู่แล้ว เข้าใจในความปรารถนาดีของท่านนะ อืม
ค่ะ
อะ เดี๋ยว ก ครม. ก็คงไม่มีปัญหาหรอกไอ้เรื่องแบบเนี้ยนะ ก็คงอนุมัติกันไปนั่นแหละนะครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องรอรายละเอียดเนาะ ว่ารายละเอียดมันจะเป็นยังไงเพราะว่านี้เป็นแค่หลักการนะ
เออต้องรอรายละเอียดอย่างที่บอกต้องดูรายละเอียด
เป็นแค่หลักการเท่านั้นนะคะ